ถ้าเพื่อนๆต้องการขยายขอบภาพจากตรงนี้ ให้ขยายออกแบบนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ผมพาทำกับมือถือง่ายๆเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับ กับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาพบกับเทคนิคการใช้มือถือง่ายๆอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ผมไม่ได้พาเพื่อนๆไปตัดต่อคลิปนะครับ แต่ว่าผมจะพาเพื่อนๆไปขยายขอบภาพให้มันกว้างขึ้น ให้มีมิติแล้วก็มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นด้วยมือถือครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ
สำหรับแอปพลิเคชันที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ ชื่อว่า Hypic Photo Editor and เอ ไอ Art นั่นเองครับ ก็เพื่อนๆสามารถไปดาวน์โหลดแล้วก็ไปใช้งานร่วมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ให้เพื่อนๆไปที่แอป Hypic นะครับในส่วนแรกนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำเข้าตรงนี้ได้ แล้วก็เลือกภาพที่ต้องการขยายนะครับ สมมุติผมต้องการภาพนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนมาด้านล่างครับ จะเจอคำว่า Filter เอ ไอ จากนั้นจะอยู่อันที่สองเลยนะครับ เขาจะใช้คำว่าเติมอัตโนมัติ ตอนนี้ยังใช้ฟรีอยู่เพื่อนๆรีบใช้เลยนะครับ กดแล้วก็รอทำการประมวลผลสักครู่หนึ่งครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็จะขยายขอบให้มันดูกว้างขึ้นนะครับ อาจจะมีวัตถุอื่นโผล่เข้ามานะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะดู before กับ after กดที่มุมด้านล่างขวาตรงนี้ before after อ่าถ้าสมมุติว่าเราไม่เอานะครับ ก็ให้เพื่อนกดที่กากบาท แล้วเดี๋ยวลองสร้างใหม่อีกครั้งว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าครับ ไปที่เดิมครับคำว่า Filter เอ ไอ แล้วก็เลือกคำว่าเติมอัตโนมัติที่เป็นรูปคนกำลังเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่ามันจะเปลี่ยนจากภาพแรกหรือเปล่านั่นเองครับ โอ้โห แบบนี้ก็สวยเลยนะครับ อันนี้ก็ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆต้องการจะใช้งานก็สามารถกดที่เครื่องหมายถูกต้องตรงนี้ได้เลยครับวิธีการบันทึกนะครับ มุมบนขวานะครับ จะมีลูกศรชี้ลง เพื่อนๆก็กดเข้าไปเลย ตอนนี้ก็บันทึกไปที่อุปกรณ์หรือว่าคลังภาพของเพื่อนๆแล้วนั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะขยายภาพเดิมนี้นะครับ เพื่อนๆก็กดกลับตรงนี้ แล้วก็ไปที่คำสั่งเดิมเลยนะครับ Filter เอ ไอ แล้วก็เลือกอันที่เป็นคนเล่นสเก็ตบอร์ดเติมอัตโนมัตินั่นเองครับ แล้วก็รอให้ระบบทำการประมวลผลสักครู่หนึ่งครับ ภาพที่ได้ก็จะมีความยิ่งใหญ่อลังการมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าเราก็แลกมาด้วยสิ่งที่ถูกย่อลงไปแล้วขยายขอบด้านข้างออกนั่นเองนะครับ ก็ดูก่อนแล้วก็หลังแบบนี้นะครับ ถ้าจะใช้งานก็กดที่เครื่องหมายถูกต้อง หรือว่าถ้าไม่ใช้งานก็กดที่กากบาทได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะกลับไปแก้ไขหรือว่ากลับไปลบโปรเจกต์ที่เราทำมาไว้แล้วนะครับ จะอยู่ที่โฟลเดอร์โปรเจกต์ตรงนี้นะครับ ก็มีโปรเจกต์เดิมที่ผมเคยทำงานไว้อยู่นะครับถ้าอยากจะลบโปรเจกต์ที่เราเคยทำไว้แล้ว เราก็กดคำว่าจัดการ แล้วก็ ไปเลือกเลยนะครับว่าอยากลบอันไหน สมมุติอยากเลือกอันนี้ ผมก็กดคำว่าลบ ก็จะเหลือโปรเจกต์เท่าที่เราอยากจะเก็บไว้นั่นเองครับสำหรับภาพที่เพื่อนๆเอาไปขยายขอบด้านข้างออกนะครับ เขาก็จะยึดอัตราส่วนเดิม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆเอาภาพที่มีอัตราส่วน สี่ต่อสาม มาทำการขยายขอบออก ภาพก็ยังคงอัตราส่วน สี่ต่อสาม แต่ว่าเขาจะเพิ่มเติมขอบแล้วก็ลดตัวเราเข้าไปข้างในฉากนั่นเองครับ ก็ยังเป็นข้อจำกัดที่ไม่สามารถที่จะเลือกอัตราส่วนอื่นได้นะครับ เขาจะอ้างอิงกับอัตราส่วนภาพต้นฉบับนั่นเองครับ เดี๋ยวไปดู before กับ after ที่ผมเคยทำสักเล็กน้อยกันดีกว่าครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการเอาภาพไปขยายขอบให้ดูกว้างขึ้นด้วย เอ ไอ ของ Hypic นั่นเองครับ เพื่อนๆเอาไปประยุกต์ใช้งานได้เลยครับ หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจกับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือว่าคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อหรือว่าเทคนิคการใช้มือถือง่ายๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ